ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม มาบอกกันเช่นเคยกับอ่านคนขายรถ300ยอด ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลา6 โมงนะครับผม6 โมงเศษๆตะเวนลับฟ้าแล้วนะครับผม ได้เวลากินข้าวลงข้าวแลงเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็อยู่บนถนนนะครับ เพชรเกษมนะครับ จากกรุงเทพไปประจวบนะครับผม เอารถ โตโยต้าไมตี้เอกไปส่งสุรินทร์แล้วก็เลย ถ่าเอารถ นี่แหละอีซูซุกลับมาเนี่ย TFR บ่ประมาณนั้น เอามาจาก สระบุรีผมก็เลยไปรอเอาอยู่ ปทุมธานี นะครับผม ก็ได้โตแล้วก็ขี่กลับเลย นะ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน ไฟหลี ตัวใดล่ะบุ นี่นะขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วล่ะ ขึ้นเมื่อตัวเข็มแล้วเข็มวันรอบพอขึ้นพิจารณาเบิ่งเอานะครับเปิดไปยก93,000 94,000นี่แหละประมาณนี้เดี๋ยวเก็บรายละเอียดอีกที เป็นอีซูซุนะครับ ที่กระบะกว้างครับผมแคป คุณเอกสารการโอนกองโอยอยู่ข้างล่างคุณ เหยียบมา110นะครับ เครื่องกับพิจารณากันเองนะครับผม ขอเตือนนะครับบ่เหมาะสำหรับผู้ที่เรื่องมากและก็ตำหนิหลายนะครับผมรถนี่เป็นรถมือสองราคาหลักหมื่นนะครับบ่แม่นรถป้ายแดงนะครับผม นะครับ ตั้งไว้ราคาก็ราคาที่บอกไปแล้วล่ะ90,000กว่าๆเนี่ยคันนี่เพราะว่ามันเป็นอีซูซุ หายากว่าเพิ่นตั้งขายกันนี่แสนกว่าบ่นะว่าสภาพเนี่ยสภาพกี่ไร่เนี่ยแหละ แสนกว่าแต่ว่าผมก็สิไปเก็บรายละเอียด110,000มานะว่า โอ้ยผมก็เลยว่า ลักษณะผมเฮ็ดไปสภาพดีๆแท้ๆก็ยังสิบ่อยากซื้อผมลูกค้าแต่ผมเอาไปขายราคาตัวไหนหัวหน้า จังลดให้ผม <laughs> ลดให้ก็ลดให้แบบโอ้ยเก็บฉีดไล่ๆสภาพรถ ต้องเอามาเซ็นมาทำความสะอาดเอาไปเก็บรายละเอียดนิดหน่อย แต่ว่าเครื่องอะโอเคนะบ่แม่นรถป้ายแดงนะ ผมขี่มาได้ขนาดนี้ผมก็ถือว่าโอเคนะ เนี่ยแหละผมก็วัดเอาจากที่ผมขี่เนี่ยแหละ แต่มันบ่ดีมันขี่บ่ได้แต่ว่าถ้าให้ดีอีหลีมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะรถมันหลายปีแล้วนะครับผม แล้วก็บ่มีดอกราคาถูกๆสภาพดีๆบ่มี มีผมก็บอกให้หามาให้ก็บ่มีผู้ใดหามาให้จักคนเนี่ย วันยามนั้นตีดีนิดๆน้อยๆก็ตีนะ เนี่ยจัง แนวขีดน้ำฝนจักสิตีหยังไฟแจ้งบ่จักสิตีเจ้าก็ไปเฮ็ดเอามัน ซื้อไปแล้วเจ้าสิบ่เฮ็ดหยังเจ้าสิให้มันสภาพสมบูรณ์แบบสภาพคือจังของใหม่เลยมันเป็นไปบ่ได้ดอกพวกเจ้าเนี่ย ผมก็บอกหลายเที่ยแล้วนะครับผมก็เว้าแล้วนะที่ บ่ต้องโทรมาถามมันดอก แล้วมันเว้าแบบนี้แล้ว <laughs> อันนี้ยังกูมาถามอยู่ แล้วเอาไปส่งแล้วก็สิบ่พอใจจังซั่นจังซี่นี่โอ้ยเจ้าอย่าแต่มาซื้อครับรถมือสอง ราคาถูกๆราคาหลักหมื่นนี่ บ่ต้องมาซื้อนะครับผมว่าท่านซื้อไปยังไงท่านก็บ่พอใจดอก ในขนาดผมเป็นคนซื้อ มาขายเนี่ยเป็นคนทั้งคนซื้อคนขายเนี่ย ขนาดเขาบ่เก็บงานเนี่ย เขายังขายราคาเป็นแสนเนี่ย แสนกว่าบาท แต่นี่หาถือก็นี่ก็มีแตะกี่ให้บัดนี้ แตกมุนเนาะเนี่ย 7-8 หมื่น 90,000โอ้ย แต่มามีดีๆก็ส่งมาให้ผมไม่ได้แต่ผู้ใดหาดีๆได้ถือก็นี่ นะครับ สีเก็บรอบคันอันนี้สียังดีอยู่ว่าเขาเห็นไหมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเก็บรายละเอียดเนี่ย นะครับ เบิ่งก่อนว่าเก็บได้หน่อยได้หลายปานใด ราคาก็บ่น่าจะเกิน 93,000 94,000หรอกประมาณนั้นแหละ ผมว่าขายถูกที่สุดเท่าที่ถูกได้ เอาไปใส่งานก็สบายเนาะพี่น้อง ว่ากระบะมันกว้าง TFR บ่ขึ้นเข็มวัดรอบนะนอกนั้นขึ้นเบิด น้ำมันเติม800นะจากปทุมธานีนะ เนี่ย ได้เครื่องหนึ่งลดลงมาส่ำนั้นล่ะเนี่ย เราที่เห็น ผู้ละคนว่าโอ้ยเป็นหยังก็เสียงเครื่องดังแฮงเนี่ยพุ่นว่า ก็ รถกระบะมันสิเครื่องดังแฮงในหัวหน้ามันบ่คือรถเก๋งเนี่ยบ่คือน้ำมันเบนซินเนี่ย รถใส่ดีเซลแล้วก็รถมันก็เป็นรถหลายปีเด้ <laughs> อดีตขนาดนั้นก็จักว่าจังไดก็ท่านก็เบิ่งเอาเองผมก็ใส่พิจารณาญาณของผมในการซื้อ ผมก็เป็นเรื่องคนซื้อเด้บ่แม่นว่าขายอย่างเดียวเด้ ก่อนที่ผมสิเอามาขายผมก็ต้องไปซื้อก่อนแม่นบ่ ผมก็เบิ่งแล้วว่ารถมันลักษณะ ประมาณนี้ได้ส่ำนี้ส่ำนี้ ท่านก็พิจารณาเอา ผมก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งอะที่นำมาเสนอ ถ้าบ่มักก็อย่าจะซื้อครับแต่ว่าพอใจก็อย่าจะจบถ้าเรื่องมากให้มาเบิ่งเอาเองหรือว่าผ่านไปเลยนะครับย้ำถ้าเรื่องมากมาเบิ่งเอาเองแล้วก็ผ่านไปเลย <laughs> ผมก็ขี้คร้านเว้าดูผมเมื่อยนะพวก ของลูกค้าบางคนนะแต่บางคนเขาก็ดีนะครับ เขาก็เข้าใจนะครับในการเล่นรถมือสองนะครับราคาหลักหมื่น คนขาย หลายคนนะครับผมหลายคนอยู่นะครับลองหาซื้อก็นำคนอื่นก่อนนะครับผม แต่ว่า ของผม รถสภาพจังซี่ราคาจังซี่ บ่เหมาะสมบ่สมควรกับผ่านไปได้เลยนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับผม บางคนก็โทรมาจำกี้จำชัยนะครับ ถามว่ายางดีบ่ที่ปันผล ก็จักสิว่าจังไดเนาะถ้าผมดีบ่ดีผมก็กล้าขับกลับบ้านน่ะไป ผมก็คิดพิจารณาแล้วมันพอใส่เนาะในราคาส่ำนี้เนาะก็จักสิไปเอา ยางก็ดีให้เขาเบิกไม่ให้ ไฟก็นี่ไฟตาก็ให้เบิกไม่ให้เบิดจังซี่บ่ที่ปันน้ำฝนก็เบิกไม่ให้เบิดจังซี่บ่ บอดี้ก็สิให้เขาเบิกไม่เบิดจังซี่บ่จังสิเอาในราคาเนี่ย <laughs> ท่านคิดผิดละมั้งผมว่าแล้วอยากหัวดิหาลังเทียก็ได้ ท่านบ่คิดว่ามันราคาหลักหมื่นรถมันหลายปี <laughs> แล้วขนาดราคาหลักแสนก็ยังต้องซ่อม นับภาษาอย่างหลักหมื่นนั่นสิบ่เก็บเอาจังเม็ดเลยแม่นบ่ รายละเอียดนะนิดๆน้อยๆท่านก็บ่ได้บ่ได้ก็ไปซื้อป้ายแดงนู่นราคา5-6 แสน7 แสนพุ่น8 แสนพุ่น พุ่นละไปซื้อเอาป้ายแดงซะ ให้มันจบพี่น้อง อันนี้รถราคาหลักหมื่นก็ทำความเข้าใจก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ใช่ว่าสิเอาตามใจเจ้าของผมกับบ่ได้คือกันน่ะแล้วอีกบางคนนะ ไอ้ผมเอาไปส่งแต่ว่าบ่มัดจำอย่าจะโทรมาครับผม ถ้าบ่ไว้ใจผม ก็บ่ต้องซื้อก็บ่ต้อง ตกลงใจที่สิขายนะเพราะว่าสิให้ผมเอาไปส่งโดยที่บ่มีเงินมัดจำผมบอกเลยว่าผมบ่ไปส่งเด้อพี่น้อง บ่มีผู้ใดเป็นบ้าเอาไปส่งดอก นะ ถ้าท่านอยากได้ถ้าท่านบ่อยากเสีย บ่อยากมัดจำท่านก็มาเบิ่งเองนะครับมาเบิ่งมาพิจารณาเองได้เลย บางคนน่ะเอามาเลยเอามาส่งเอามาเก็บเอาตังค์ปลายทางหมดนะว่า ผมบอกว่าเป็นอย่างที่พวกมาจำ ผมก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นใครนะเดี๋ยว เกิด คุณกดโกงขึ้นมาเนี่ยผมจะทำไงเอา เจ้ายังเห็นข่อยใน YouTube แล้วข่อยขายมาจะมาจากปีแล้วเจ้าก็สิบ่ติดตามมึงบ่แล้วก็เห็นเจ้าแม้แต่เส้นผมไปซั่นดอก โอ้ยขนาดข่อยบ่เห็นเจ้าแม้แต่เส้นผม สิให้ข่อยเอาไปส่งเจ้าเลยเจ้าสิมันข่อยสิมั่นใจเจ้าได้ขนาดนั้นได้เลยแต่เจ้ายังบ่มั่นใจข่อยเนาะ <laughs> เอาคำแรงแล้วก็จะกินข้าวกับหยังล่ะพี่น้อง หาแนวอยู่แนวกินเลี้ยงชีพกันไป นะครับบ่ว่าสิเป็นคนทางไหนก็ สู้คือกันเบิดนั่นล่ะมัน อยู่ถนน เพชรเกษมมุ่งหน้าเข้าสู่ประจวบ300 ยอดเนาะ มาจากปทุมธานี เอาได้ว่าหมองมาดีๆจริงมาจากสายแก้วเดียวกันนี่อ้ายเอามา สายงานเดียวกันนี่แหละเอามาก็เลยไปเอาต่อเบิ่น จาก ปทุมธานี แถวตลาดพูนสงมุนทำมันละ เนี่ยอยู่80ว่างันเหยียบมา100แล้วนะ พิจารณาเบิ่งเอาเองครับผมเป็นรถแคปนะครับผม ดีเซลเครื่อง2005ป่ะ ฝาท้อง นะครับเครื่อง2005เดี๋ยวแซงจากบาทก่อน โอ้นะ เร่งก็ขึ้นดีอยู่ดิ เครื่องดีเซลนี่มันสิเสียงดังก็เบนซินเด้อพี่น้องบางคนว่าเอ้ยเสียงเครื่องคือเสียงดังเนี่ยบ่เนาะ โอ้ยมันคือเครื่องดีเซลเนาะบ่แม่นเบนซินนะเป็นรถปิกอัพนะครับรถใส่งานบ่แม่นรถแล่นโดยตรงนะครับผมมันเป็นกึ่งเครื่องใช้งานกึ่งวิ่งนะครับ กึ่งแล่นกึ่งใช้งานนะครับ เอากับประมาณนี้แหละเป็นสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวผมเอาภาพนิ่งขึ้น ไอ้เบิ้งอยู่ดอกสีน้ำเงินเพิ่นเห็นมาไหมสีเห็นมาทั้งคันนะครับผม รถหน้าเดิมครับผมหลังเดิมได้สีไหม สีเดิมนะแต่เห็นไหม สีเดิมสีน้ำเงินแต่เห็นไหม พอรถขนาดนี้ก็สิบ่มีดอกโบราณคนว่าสี เห็นสีได้เห็นบ่นี่มันนะโอ้ยแต่หัวถามว่าปานนั้นก็เศร้าซะ <laughs> เขาก็เห็นเบิดแหละรถเก่าบ่มีดอก ถึงจอดไว้ในบ้านก็ซีดเอาซื้อซะ สนิมกินทั้งใต้ทั้ง โอ้ยแต่ว่าจักปีแล้วเนาะ สิบ่ให้มันตรงมันซีดมันก็เป็นไปบ่ได้ดอก10 กว่าปีก็เรียบร้อยแล้วสีรถ นะถ้าบ่ซนบ่หยังอะ นี่ละ ตอนนี้แล่นร้อยนี่ เบิ่งในกล้องมันอาจสิมืดจักหน่อยแต่ว่าอยู่ข้างนอกเห็นเบิด เห็นวันรอบบ่ขึ้น นอกนั้นขึ้นเบิด ว่าไว้เท่านี้ล่ะ94,000นี่93,000ประมาณ94,000เดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดอีกทีเอาไว้ใช้งานครับ บ่แม่นรถหรูพอได้เอาชี้อวดคน นะครับ ใจมันสภาพเนียบเลยมันเป็นไปบ่ได้นะครับผมบอกแล้วว่าอย่าแต่มาซื้อกับผมแต่ผู้ใดกำนี้หลาย เอาประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวสิลงรายละเอียดอีกทีนะครับ ที่เฝ้ากลับบ้านค่ำมืดตื่นตาแล้ว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ